สวัสดีครับลุงเขียวเซียนอีสานครับผม นี่ก็ก่อนสิออกกล้าลุงเขียวก็ได้ ก่อนดักหาอยู่หากินลุงเขียวก็ได้เมนูมา สิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งมาเฮ็ดให้พี่น้อง ชมให้มาอยู่มากินนำกันลุงเขียวก็ไปได้ไส้งัวมานี่ลุงเขียวก็มาหั่นมาหมักเป็นมาปิดไว้จั่งซี้แล้ว ก็เป็นเนื้อหนอกครับผม เป็นเนื้อหนอกเนาะอันลุงเขียวสิมาหมักเด้ สิมาหมักมาเฮ็ดหยังก็มาเบิ่งวิธีหมักวิธีหยังนำกันนำลุงเขียวเบิ่งแล้วลุงเขียวจั่งสิ ดังไฟขึ้น ย่างดีๆครับผมเอาเบิ่งนำกันครับผม เอา นี่ก็เป็นไส้ที่ลุงเขียวเฮ็ดขอดมันขอดไปแล้ว อันนี้ก็เป็น เนื้อหนอกครับผม เนื้อหนอกเนื้อหนอกข้าวย่าง นี่ครับผม นี่ ทำคล้ายๆกับ สเต็ก นี่ครับผม นี่วันนี้กันเรียบร้อยแล้วเอาเริ่มกันตอนหมักกับผมมาเลย นี่เป็นรสดีนะครับ รสดี ถ้าเราใส่รสดีแล้ว เพิ่นว่าเราอย่าไปใส่อัน เราอย่าไปใส่เกลือใส่น้ำปลาเด้อ เราใส่รสดีเราไปใส่เกลือใส่น้ำปลามันสิเข้มขนาด นี่กับผงชูรส เราใส่ผงนี่ไว้เลยครับผม ครับ ลุงเขียวลืมปิดฝาไว้ผงชูรส ใส่เข้าไปครับผม ถ้าได้แสบที่นัวใส่ไปเลย พริกไทย ครับผม มีครับ โคเล่บัน หมักไปครับผม เดี๋ยวลุงเขียวสิดังไฟก่อนหมักไปพอดี เอานี่ครับผม ไฟก็ห่อนแล้ววันนี้ลุงเขียวก็จะเอา นี่ใส่ก้อนตัวเอาใส่ตัวก้อนไป นี่ครับผม เป็นใส่ครับผม ตัวนี้มันหน่อยเอาเตาหน่อยครับผมเอาเทสนิก่อน เทียนตั้งอย่างไปตั้งอย่างอีกครับผมนี่ ตั้งอย่างอีกครับผม เตามันน้อยครับ ย่างนอกย่าง นอก ย่างใส่ครับผม มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อายุมากินน้ำลุงเขียว มื้อนี้ เอาเบิ่งน้ำกันครับผม
5 กิโลร้อย หัวหิมะหวานๆครับ2 กิโล50 บาท 4 กิโลร้อยครับหัวหิมะหวานๆครับ4 กิโลร้อยครับ
<laughs> กำลังสิสุกแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างนอกย่างนอกย่างใส มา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  เฮ้ยบัดนี้ก็ สุกเปียงอุ้ยหุยแล้วครับผม นึงเลย พูดนะ สุกไปหน่อย เอาให้มันสุกๆก่อนเนาะครับเนาะ นี่ เฮ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เนี่ยนุ่มๆครับผม นี่ก็สุกได้ที่แล้วครับผม ไปก็สิไป อยู่ไปกินกันเด้อบาดนี้ โอ้เนี่ยนุ่มดีครับพี่น้องเอ้ย เนี่ยหนอกโอ้ฮ้อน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 เจียเขาเลยครับผม ฮ้อน ครับผม นี่ก็เป็นไส้ อ่ะ ไปพี่น้องไปอยู่ไปกินน้ำกันกับผมบาดนี้แก้วก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วไปบาดนี้ มาพี่น้องบาดนี้ โอ้ยออกมาฮ้อนๆบาดนี้เอา นะครับผม เอาใส่มาก่อนกันนะ ฮ้อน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  นี่ด้วย ผม ห่วย วัฒนตัวนี่ไหมเฮียตัวนี้ไหม เหนียวครับพี่น้อง มันโพด ฮ้อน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  มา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 พี่น้องมา มันก็คงแงคงแงกุดแต่ว่า พอสิใส่ซ้อนซ่อมบ่คือดอกมันบ่ถนัด เอามือมันจังแซ่บคุยแก้วคำใหญ่ๆพุ่น ไฟดีครับผม เนื้อหนอกกับไฟ มาเด้อมาเด้อ มากินน้ำลุงเขียว นี่เป็นส่วนได้อีกเนาะพี่น้อง ที่เมืองส่วนอีกนำกันนะ ก็ต้องซิมสุดส่วน ครับผม ยำพุดพุดพุดดีดี มันเป็นจีนนั่น นอก อันนี้ส่วนไหนอีกซีเมืองอีกครับผม ซีเมืองส่วน <coughs> ดูดมือพร้อมจึงแซ่บ มาเด้อ เอฟซีทะเลพระเอกกินน้ำเขากลับมากินน้ำลุงเขียวบัดเนี่ย ฝากเป็นกำลังใจให้ครับลุงเขียวนำ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้ ครับลุงเขียวเซียนอีสานคอยพาพี่พาน้องหาให้ยังให้พี่น้องเบิ่ง ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ผู้มักกับเบิ้งผู้บ่มักกับเบิ้งคือเก่าหั่นละ เบิ้งให้ลุงเขียวในเด้อพี่น้องป้องปายก็ได้ สำหรับคอมเมนต์ที่เข้ามากะขอบคุณ สำหรับคำ ติเตียน ติชม มากินย่างใส่หมูแดดใส่ง่วงมันใส่หมูลุงเขียว แล้วก็ ขอบพระคุณ FC ทุกท่าน ที่เขามาเบิ้งคลิปนี้แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ให้ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อ ฟังป่องปลายก็ได้ใช้คลิปนี้สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเอาเผ็ดแล้วกินน้ำจักบาทกันพี่น้อง